Ascend Bit Company หรือว่า ABC นะครับ เราเป็นบริษัทในเครือ Ascend Group เรามีเป้าหมายที่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนช่วยธุรกิจสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้า และช่วยผลักดันเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างยั่งยืนครับ Ascend Bit นำเสนอบริการหลักๆเป็น2 โซลูชันนะครับ อันแรกก็คือ Blockchain Loyalty 3.0 เป็นการใช้ Blockchain Web3 แล้วก็ NFT มาปลดล็อกข้อจำกัดของระบบ CRM เดิม มีข้อมูลที่น่าสนใจทาง CRM ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ใช้โปรแกรมสะสมคะแนนเป็นอันดับ 3 ของโลก 60% ของผู้ใช้มองว่ายังไม่ตรงใจเขาเท่าไหร่ แลกของรางวัลได้ยาก เราก็เลยเอาเทคโนโลยี Blockchain Loyalty 3.0 ของ ABC มาสร้าง Personalization สร้างรางวัลที่ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เพื่อสร้าง engagement ที่ทันสมัยให้กับลูกค้า ส่วนข้อที่ 2 ก็คือเรามี Solution Blockchain as a Service เป็นบริการที่ทีม ABC ช่วยในการสร้าง Blockchain Infrastructure ให้กับองค์กร พร้อมถึงการให้คำแนะนำในการสร้าง Blockchain Application เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสในการพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเอง ตัวอย่างระบบ Supply Chain Traceability นะครับ เป็นการเอาบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้กับการตรวจสอบย้อนกลับของห่วงโซ่อุปทาน สามารถตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น From Farm to Table เราบันทึกข้อมูลตั้งแต่แหล่งเพาะปลูกฟาร์มอยู่ที่ไหน แปรรูปที่ไหน จนไปถึงบนโต๊ะอาหารของลูกค้าได้เลย เพื่อสร้างความโปร่งใสและความมั่นใจให้กับลูกค้าแถมยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจอีกด้วยครับ Challenge ที่เราเจอก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับ อันดับแรกก็เรื่องของ compatible and seamless จะทำยังไงให้ระบบ ABC Platform เนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบลูกค้าได้อย่างไม่ยุ่งยาก ข้อที่ 2 ก็คือ extensible and scalable เราจะขึ้นระบบยังไงที่สามารถขยายตามความต้องการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่ 3 ก็คือ Security Architect ระบบของเราเนี่ยจะทำยังไงให้โครงสร้างของแพลตฟอร์มเรามีความปลอดภัยสูงครับ Ascend Bit เราเลือกที่จะสร้างแพลตฟอร์มบน AWS Cloud เพราะว่าเป็นที่นิยมนะครับ และก็รองรับ Infrastructure as Code แถมยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบของ Business Partner ได้อย่างง่ายดายครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Scale ที่จะช่วยขยายระบบในช่วงสั้นๆ ของการจัดแคมเปญทางการตลาดได้ และเนื่องจากเราจะต้องดูแลความปลอดภัยของ Digital Asset เราเลือกใช้บริการของ True IDC เพราะว่าเป็น AWS Partner รายแรกของประเทศไทยนะครับ มีความเชี่ยวชาญด้าน Cloud Transformation สามารถแนะนำได้อย่างมืออาชีพ แล้วก็มี Best Practice ด้วยครับ นอกจากนี้เราก็มีแผนที่จะทำ Multi Cloud นะครับ เพื่อ รองรับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย แล้วก็เพิ่ม performance ที่ดีในต้นทุนที่เหมาะสม True IDC ก็มี Cloud ให้เลือกที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการ Set up Multi Cloud ที่โดดเด่นในวงการ IT ด้วยครับ